ยามุศริฟัลกุลูบโอพระผู้ทรงพลิกผันจิตใจซัรริฟกัลบีอิลาตออะติกโปรดทำให้จิตใจของข้าพระองค์นั้นได้ผันเปลี่ยนไปสู่การตออะห์เชื่อฟังต่อพระองค์เราอย่าไปคิดว่าความผิดพลาดของเราจะแก้ไขไม่ได้อิหม่ามอิบนุตัยมียะห์เมื่อท่านถูกถามว่าฉันเตาบะห์แล้วเตาบะห์อีกแล้วฉันต้องทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ทั้งๆที่ตั้งใจจะเตาบะห์ไม่ตั้งใจจะไปทำบาปแล้วเชคุลอิสลามตอบว่าอย่างไรครับจนกว่าชัยฏอนจะยอมแพ้เตาบะห์ไปเถอะอินนัลลอฮะยุฮิบบุตตะวาบีนวะยุฮิบบุลมุตะฏอฮิรีนแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่ทำการเตาวาบีนไม่ใช่ตาอิบนะตาอิบคือผู้ที่ทำการเตาบะห์ธรรมดาตาบะยะตูบุแต่เตาวาบเป็นคำขั้นกว่าที่หมายถึงคนที่ทำการเตาบะห์อย่างมากมายอัลลอฮ์ทรงรักมีหะดีษบอกอีกว่าถ้าหากคนคนหนึ่งไม่ทำผิดกลุ่มชนหนึ่งไม่ทำผิดอัลลอฮ์จะให้เขาผ่านไปแล้วอัลลอฮ์จะให้คนกลุ่มใหม่มาทำผิดเพื่ออัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้เขาหะดีษนี้บ่งบอกถึงความรักในการอภัยโทษของพระองค์นะครับยามุกอลิบัลกุลูบเนี่ยมันมันเกี่ยวข้องกับท่อนนี้ด้วยท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลัลลอฮ์อามันนาบิกะวะบิมาญิตะบิฮิฟะฮัลตะคอฟุอะลัยนาท่านรอซูลครับเราเป็นผู้ที่ศรัทธาต่อท่านศรัทธาต่อสิ่งที่ท่านได้นำมาแล้วท่านเป็นเป็นห่วงเราไหมกลัวว่าเราจะหันเหหลงทางหรือเปล่าท่านตอบว่านะอัมใช่ท่านรอซูลยังกลัวหะดีษนี้บอกพวกเราว่าท่านรอซูลขอดุอาบทนี้มากมันบ่งบอกว่าขนาดคนที่เป็นนบียังกลัวว่าจิตใจจะหันเหเลยแล้วเราเป็นใครนบียังกลัวเป็นห่วงตนเองและเป็นห่วงสาสาวกบรรดาซอฮาบะห์ของท่านแล้วเราเป็นใครไม่ไม่ขอดุอาบทนี้ให้มากเชคฟาวซานจึงบอกว่าคนที่มีความรู้จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามความรู้ที่เขามีสิ่งเป็นวาญิบให้เราปฏิบัติที่เป็นผิดบาปเป็นความผิดบาปให้เราละทิ้งเพราะถ้าหากเราไม่ทำตามความรู้ที่มีอัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนผันจิตใจของเรา